สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาอัปเดต บ่อเพาะเลี้ยงปลาซิวอ้าวหรือปลาซิวควายนะครับ นี่นะครับ หลังจากปล่อยพ่อแม่พันธุ์ไปประมาณ สองร้อย ตัวนะครับ เลี้ยงไปได้น่าจะประมาณ สาม เดือนได้นะครับ ตอนนี้ก็มีลูก มีหลานแล้วนะครับ ออกลูกเยอะเลยนะครับ นี่นะครับดูครับ ลูกตัวเล็กๆเต็มเลยครับ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ได้เองในบ่อปูนนะครับ นี่นะครับ อัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆชมกันนะครับ ดูครับ ดูครับ ถือว่าโอเคนะครับ นี่นะครับ ลูกเขาขึ้นมากินอาหารนะครับ บ่อที่ผมเลี้ยงก็จะเป็นบ่อปูนนะครับ กว้างประมาณสองเมตรครึ่งนะครับ ยาวประมาณสี่เมตรนะครับ นี่นะครับ เป็นบ่อทดลองเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวปีนี้ก็จะทำบ่อใหญ่อีกประมาณสามบ่อนะครับ บ่อนี้เป็นบ่อ เพิ่ง ศึกษาดูนะครับว่าจะขยายพันธุ์ง่ายไหมครับ ปรากฏว่าขยายพันธุ์เองได้ง่ายนะครับ อันนี้คือลูกของเขานะครับ นี่นะครับ กินอาหารเต็มเลยนะครับ อาหารที่ให้ผมก็จะเป็นให้อาหารไฮเกรดนะครับ เม็ดเล็กนะครับ นี่นะครับ ออกลูกได้เองก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ส่วนปั๊มน้ำออกซิเจนผมจะให้เป็นโซลาร์เซลล์นะครับ นี่นะครับ เป็นโซลาร์เซลล์นะครับนู่นนะครับ ติดไว้ด้านบนนะครับนู่นครับดำๆนะครับ เป็นโซลาร์เซลล์นะครับ สั่งจากเพจมานะครับ อันละหกร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ เป็นปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ไม่ได้ใช้นะครับ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ดูนะครับ ปั๊มลมถือว่า ทำงานได้ดีนะครับ สามเดือนกว่ายังไม่ นี่นะครับ เพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ได้เองนะครับ เป็นบ่อเพาะเลี้ยงปลาซิวอ้าวนะครับ นี่ครับ ออกลูกออกหลานเองก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ปีนี้เดี๋ยวขยายบ่ออีกนะครับ นี่นะครับ เลี้ยงง่ายนะครับ ต้นทุนไม่สูงนะครับ นี่นะครับ อัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆชมกันนะครับ นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ